สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ อยู่กับโบวี่นะคะ
นนท์อะไรครับผม
วันนี้นะคะเราจะมาทายเสียงคนดังด้วยการ reverse
โอ้โหใครทายผิดเนี่ยจะต้องโดนไม่โดนอะไรครับผมนะก็มานับคะแนนกันให้ทุกคนลุ้นไปด้วยกันเพราะว่ามันน่าจะยากมากๆเลยนะครับ
ก่อนอื่นแฮชแท็กทีมโบก่อน
แล้วก็ทีมนนท์วันไลนะครับเราจะเป็น reverse คนดังใครก็ได้
ให้ทุกคนเนี่ยมาทายพร้อมกับพวกเราดีกว่า
ที่สำคัญครับผมนี่เลยครับโน้ตบุ๊ก Dell Inspiron สีสวยงดงามมากๆโบชอบไหม
ใช่เหมาะกับคนหวานๆอย่างโบที่สำคัญหุยเบามากเลย
ใช่เหมาะสำหรั่บวัยเรียนและวัยทำงานนะครับผมใครที่สนใจเนี่ยเดี๋ยวไปฟังสเปคกันเลยโคตรดีคุ้มค่ากราฟิกก็ได้นะครับ
นี พกไปไหนก็ง่ายนะคะเครื่องเล็กพกพาง่าย
ดูดิ นี่เลยครับโน้ตบุ๊ก Dell Inspiron 5410 ตอบสนองการทำงานหลายอย่างราบรื่นด้วย Intel Core i7 11390H ประมวลผลได้อย่างรวดเร็วทันใจไม่ต้องรอนานเหมาะสำหรับวัยทำงานและวัยเรียนนักศึกษาสบายตากับหน้าจอ Full HD ขนาด 14 นิ้วเครื่องเดียวจบครบเครื่องเรื่องทำงาน RAM 8 GB DDR4 Hard Drive 512 GB M.2 มาพร้อมกราฟิก Intel Iris Xe Bluetooth Intel Wi-Fi 6 เว็บแคม Widescreen ความคมชัดระดับ HD แบตเตอรี่ 4 เซลล์มาพร้อมกับ Windows 10 Home 64 บิต มาพร้อม Microsoft Office Home and Student 2019 การรับประกัน 2 ปี Premium On-Site Service และแถมประกันอุบัติเหตุ 1 ปี สเปคแรงแบบนี้บอกเลยว่าคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนครับ ปกติราคา 35,990 บาท ตอนนี้ลดราคาพิเศษเหลือเพียง 33,690 บาทเท่านั้นครับ โปรนี้ถึงวันที่ 25 มีนาคมนี้เท่านั้น สนใจหาซื้อได้ที่ IT City ทุกสาขาทั่วประเทศครับผม หรือซื้อออนไลน์คลิกลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยครับ กลับมาแล้ว วาร์ปกลับมาแล้วไง
ไปทายเสียงกันเลยดีกว่าว่าแต่เอาของใครก่อนดี
เดี๋ยวนนท์ก่อนละกันแล้วก็ให้โบทายเรามาดูกันว่าคนแรกโบวี่จะจำได้หรือเปล่า
ขอแอบดูหน่อยดี
ห้ามดูครับผม
เป็นกำลังใจให้โบวี่ด้วยนะคะทุกคนด้วยการกดไลค์นะคะทุกคนกดไลค์เป็นกำลังใจให้โบวี่นะ
คนแรกนะครับ
ครับ
ไปฟังกัน ใครครับใครครับ <laughs> อีกรอบหนึ่งแล้วกัน
<laughs> ใครที่ชอบพูดว่าเฮ้ย
ให้นนท์ใบ้ไหมอันนี้อาจจะยากไปจริงๆให้ใบ้ว่าตัดมาจากหนังแนวจีนๆนิดนึง
ถั่วต้มเหรอ
ถั่วต้มคือใครชื่ออะ
เอาจะไปรู้ชื่อได้ยังไงอ่ะ
นั่นเลย
เฉลยยอม
ยอมนะนี่คืออาเกรียงครับผมนักพากย์จากพันธมิตร อาเกลียงนะครับผมที่เป็นนักพากย์จากเรื่องนี่เลยครับ
เก่งจ้าเพียว โอ้โหเก่งเก่งลูกเก่ง
เก่งจ่าเพียว
เป็นอันตกลงนะลูก
อุ๊ย
ไอ้เพียวไอ้เด็ก
หนังในตำนานนะครับดัตสู้ฟูดไปหาดูกันได้
โอ้ ย
ไอ้เพียวไอ้เด็ก ต่อไปนะครับผมพร้อมนะ 5 4 3 ป้าย
พร้อมมาก
ใคร
พูดภาษาญี่ปุ่น ยามากิกาเซมากิมาเดมากิกาเซ
เฮ้ยเหมือนแต่คือภาษาไทย
ดูโชว์แบบมากิกาเซ
เฮ้ยเหมือนนะน่ารักน่ารักเป็นขวัญใจเด็กๆอีกทีหนึ่งอีกทีหนึ่งนะ
ญี่ปุ่นยี่น่ารักน่ารัก ชินจังเหรอชินจังเหรอ ชินจัง คนดังชินจัง
เฮ้ยเหมือนอยู่เหมือนอยู่ให้โอกาสตอบ3 ครั้งดีกว่า
โอเคขออีกรอบหนึ่ง
ชินจังไม่ใช่แล้วอีกรอบหนึ่ง
เอามา เฮ้ยการ์ตูนชินจังอ่ะ
อีกรอบหนึ่งไหมอีกรอบหนึ่งไหมทุกคนรู้ยังทุกคนจะรู้แล้ว
เฮ้ย พี่แป้งซีบิงช่องซีบิงค่ะนะ
ใช่เปล่า
ใช่เสียงการ์ตูนเสียงออกเหมือนเกมการ์ตูนถูกแน่อันเนี้ยชัวร์ฟันธง
ดูเฉลยกันดีกว่า
สวัสดีค่ะเพื่อนๆนี่นะคะ เรากลับมาอัปเดตบ้านใหม่กันค่ะ แป้งจะมาทำการดูสระว่ายน้ำนะคะ ว่าที่นี่เนี่ยมันเป็นยังไงบ้างแล้วตอนนี้เนี่ยเขาก็ได้ทำการล้างสระว่ายน้ำเรียบร้อยแล้ว
เฮ้ยแต่พอ Reverse เนี่ยสำเนียงเหมือนการ์ตูนญี่ปุ่นเนี่ย
การ์ตูนใช่เหมือนมากไปค่ะ
ถูกต้องนะครับโบวี่ได้1คะแนนนะครับ
นำไป 1-0 แล้วค่ะ
เหลืออีก3คนนะครับคนต่อไปเลย
รู้แล้ว รู้แล้ว รู้แล้ว
ใคร
คุณหม่ำจ๊กมก
ถูกต้องนะครับ
มันใช่หน้าที่ของกูไหมที่ล้างอะไรดีมากองให้กูล้างกูพาบ้านเฮ้ยกูตลกระดับต้นๆของประเทศนี้ต่างคนต่างกินต่างคนต่างล้างมันไม่ได้ยากอะไรเลย
โอ๊ย
ไม่ใช่หน้าที่ของกูไหมฮะไม่สำเนียกไม่สำนึกเลยหรือว่าบุญคุณของผัวเนี่ยฮะ
อุ๊ย ตกใจอ่ะ
โบวี่ได้ไป2 คะแนน
พี่มดมา อุ้ยจำได้เลยเนี่ยจำเสียงเอกลักษณ์มาก
อุ้ยเก่งอ่ะเก่งนะเนี่ย
เยี่ยมเครื่องติดแล้วทุกคนเครื่องติดแล้ว
พร้อมนะ
พร้อมค่ะ
มา
โอ้โห
ขนองขนแนงขนองคันคอยคอยมันคงกำลังของ อีกรอบหนึ่งนะ
ว้าวงานขนอนได้ไหมไงขนอนได้ยังไง
ขนมขนมกันยังไงขนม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 
ใครวะ
ฮะ
ขออีกรอบได้ไหมขออีกรอบหนึ่ง รู้แล้ว รู้แล้ว
รู้เพราะอะไร
โบวี่ โบวี่ เสียงกรี๊ดตัวเอง
ฟังอีกรอบหนึ่งนะ
เสียงหัวเราะด้วย โบวี่ เสียงกรี๊ดโบจำเสียงกรี๊ดกับเสียงหัวเราะตัวเองได้หนังยางเวลาแกงแต่ถ้าอยากนอนตะแคงอ่ะให้มานอนข้างเรา
แตงโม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 เอาใช่ไหมจริงปะล่ะ
โทษแตงโมแตงโม โบจำเสียงกรี๊ดได้
เสียงกรี๊ดนนท์
ทั้งนนท์ทั้งโบเลยมันประสานกันโบจำตอนกรี๊ดได้แต่โบไม่รู้ว่าคลิปไหน
โอเค3คะแนนแล้วต่อไปคนที่5จะคือใคร
มา
ไปดูกันครับ
ออสป้าเสียงเหมือนออสเลยอ่ะ
เป็นคำตอบสุดท้ายไหมครับ
เดี๋ยวขอฟังอีกรอบหนึ่ง ออสเสียงออส
เป็นคำตอบสุดท้ายไหมครับ
เป็นคำตอบสุดท้ายค่ะ
คือ
ออสอะออสที่แบบน่ารักน่ารักน้องออสอะ
ทัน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 
ตาบอบจอกบจอกเป็นกับจอกกุมจอกกระจอกเก่งกำจำมาแต่จอกเก่งได้งำได้เงินจากแค่มาเจอหากับจากกับจอกเป็นกับจอกกับจอกกระจอกเก่งกำจำมากระจอกเก่งได้เงินได้เงินจากแค่ยี่เฉย
มึงเหรอ
เฮ้ยลูกออสนะครับผม
น้องออสรังสิตจริงๆด้วย
ใช่โบกับนนท์เนี่ยดูตั้งแต่ตอนที่น้องออสเนี่ย
เริ่มทำใหม่ๆเลย
และตอนนี้นะครับน้องเนี่ยโด่งดังมากและเก่งพัฒนาเก่งขึ้นมากๆโบวี่ได้ไป4คะแนนครับผมหุ้ยผิดแค่คนเดียวเองอะโน้ตบุ๊กดีไงเสียงมันชัดแจ๋ว
ใช่ ใช่เสียงชัดแจ๋วฟังดี
โหทุกอย่างลื่นไหลกดเพย์ปุ๊บมาปั๊บ
เดี๋ยวนะ มาฟังของโบดีกว่าแต่โบให้นนท์แค่วีเดียวพอ
ได้เลยครับผม เฮ้ยโน้ตบุ๊กนี่ราศีเหมาะนะเนี่ยโหนั่งทำงานในร้านกาแฟในคาเฟ่หรือว่าตามห้างนี่หรูหราไฮโซ
เฮ้ยนุ่นอะไรอ่ะ
นู่นอะไรหรอ ไม่ขโมยเลยเหรอ ต้องซื้อที่ IT City นะทุกคนนะลดราคาอยู่ด้วยตอนนี้
จริงเหรอ
ลดราคาหนักๆกดเข้าดูใต้ลิงก์คอมเมนต์นะฮะใครสนใจซื้อเป็นวันเกิดของขวัญฝากแฟนฝากเพื่อนฝากพ่อฝากแม่ใช้งานที่บ้านชิวๆนะต่อไปเลย
นี่ ซื้อมาเลยสัก10-20 เครื่องก็ได้นะคะ
โอ้โหไปถมที่ดินหรือไง
นนท์พร้อมยัง
พร้อมแล้วครับ
มา
ทายไปพร้อมๆกัน
คนแรกนะ
เฮ้ยขำอร่อยมากเลยอ่ะ
ลองฟังอีกทีไหม
หมอปลาปะวะโอเคลองทีหนึ่งฮะ เหมือนเสียงมีมเลยอ่ะเหมือนคนที่เป็นมีมอ่ะ ไม่พี่บี้ก็หมอปลานี่แหละ
ใช่เหรอตั้งสติดีๆนะแล้วตั้งใจฟังคนนี้นนท์ชอบดูด้วยนะ
เฮ้ย หมอปลาแล้วล่ะ โง่จะมาเป็น เดี๋ยวขอแก้คำก่อนนะ หมอปลาหมอปลา หมอปลาครับผมหมอปลาฮะ
ไปคำตอบสุดท้ายเปล่า
สุดท้ายครับผมเพราะว่ามีการขำแห้งๆก่อนที่จะขำออกมาหมอปลาแน่นอนครับ
งั้นมาดูเฉลยกันนะ
ลืมกับกล้อง
คุณแม่ลีน่าจังโอ้จบแล้วอ่ะขอคนต่อไปเลยครับคุณโบวี่
ไปค่ะไปดูคนต่อไปกันค่ะ
แค่เนี้ยมีแค่เนี้ย
ฟังตั้งใจฟังมา ฟังนะ
เหมือนสั่งขี้มูกอ่ะเหมือนสั่งขี้มูกอ่ะ
<laughs> คนนี้เป็นตำนานพูดแค่นี้
ตำนาน ตำนานพอใบ้ให้ได้ไหมว่าสถานการณ์มันเป็นยังไงอ่ะ
เขากำลังไลฟ์สดอยู่
ขออีกทีหนึ่งไลฟ์สดอยู่ด้วยเหรอ
มา เสียงพูดคืออะไร
มันต้อง ว้าว มันต้องถ้าเป็น reverse เนี่ยมันจะแบบว้าวนั่นมันต้องมีแบบว้าวมันสั้นเกินไปอ่ะ
ไม่หมายถึงว่าตอนนี้เขากำลังไลฟ์สดอยู่แต่ว่าเขาเป็นตำนาน
อ๋อรู้แล้ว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  ไอ้นั่นไงพี่ภาคใต้อ่ะ
ดาราภาคใต้เหรอ
เออดาราภาคใต้
อ๋อไหนลองฟังอีกทีไหม อ่ะได้เวลาถ่ายแล้ว
ผมทองทองว่าไอ้นั่นปะวะไอ้แก้มป่องๆอ่ะเทพพิทักษ์เทพพิทักษ์
คำตอบสุดท้ายไหม
เทพพิทักษ์คำตอบสุดท้ายครับผมมา
มาดูกัน
คุณแจ็คแฟนฉันนะครับผมโอ้โห
ก็ตำนานเขากินลูกชิ้นในห้องน้ำก็นี่ไงในห้องน้ำ
อ๋อ ในหนังก็
เป็นตำนานบอกแล้ว
กินลูกชิ้นและก็ตอนนี้เขาก็ดังมากๆ
ตอนนี้ก็ยังดังมากๆอยู่เห็นไหมบอกแล้ว
ใช่
<laughs> ยังตึก
ก็เสียงเขานนฟังไม่รู้เรื่องเลยอ่ะโอ้นี่ถือว่ายากมากต่อไปต่อไปเลยต่อไปเลยโอ้ยนนได้0 คะแนนอยู่เลยอ่ะ
มาค่ะมาดูคนต่อไปค่ะ ฟังอีกรอบขอให้ฟังอีกรอบนะ
แค่ตอนนี้ก็รู้แล้ว คุณป้ารัตนาครับผม ถูกแน่นอน
คำตอบสุดท้ายไหม
สุดท้ายครับผม
มาดูกันค่ะ
ใครๆก็รู้
ไปได้ ไปเลย
โอ้โห
หมอปลาขอเลิกกับป้ารัตนานี่
โอ้ไม่ง้อเลยไล่อย่างเดียวเลย
พอหมอปลาขอเลิกป้ารัตนาก็เลยพูดว่า
ไปได้ ไปเลย
ขอเลิกใช่ไหม
ไปได้ ไปเลย
อารมณ์แบบมึงไปสักทีเถอะ
เออก็ขอเลิกอ่ะอุ้ยนนท์ทายถูกหนึ่งแล้ว
ออกไปจาก โอเคครับผม 1 คะแนนนะฮะเหลือ2คนสุดท้ายครับโอ้ยหนึ่งก็ยังแพ้โบอยู่นนท์แพ้โบแล้วเรามาทายสนุกสนุกกันดีกว่านะครับทุกคน
มาค่ะ
เฮ้ย เฮ้ยใครวะ
อีกรอบหนึ่งนะ
ครับผมไม่รู้อะไรจริงๆอ่ะ พลังใบพลังใบ
อะไรนะ
พลังใบแน่เลยคุณบีมสลันยูหรือเปล่าพลังใบพลังใบ ขอทีขอทีขอที
นนเป็นอะไรอะเมื่อกี้
ขอทีไม่รู้ขอทีนี้ขอทีขอที
มาค่ะ
มันต้องเป็นแบบ ถ้า reverse นะบีมสลันยูครับผมเป็นคำตอบสุดท้ายครับคุณบีมสลันยูครับผม
เป็นคำตอบสุดท้ายเปล่า โอเคเลือกแล้วนะ
พลังใบฮะ
นั่นไง
ว่าแล้ว
เขาพูดว่าอรุณอมรินทร์ไม่ได้พลังใบ
เอาเหรอขออีกทีดิ
เอาใหม่นะ
โบพยายามเอาช็อตที่ยากมารูปมา reverse แบบรูป
อรุณอมรินทร์อรุณอมรินทร์
แต่ก็ยังตอบได้อะครับ
แต่ก็ยังแพ้โบอยู่ดีอ่ะ ไปค่ะอีกอันสุดท้ายนะคะ
สุดท้ายมาเก็บให้ได้3แต้มเว้ย อะไรอ่ะฮะไม่รู้ฮะไม่เกี่ยวกับรู้
มาฟังอีกรอบนึงนะ
น้ำเสียงเนี่ยใหญ่มันจะแบบพูดอยู่3 2 3ประโยค3พยางค์เนี่ยหนุ่มกรรชัย
เธอตั้งใจฟังอีกทีนึง นึกดีๆนึกดีๆ
ใกล้แล้วน้ำเสียงใกล้แล้วขออีกทีนึง ลุงตู่ลุงตู่ <laughs> เฮ้ยนี่คือใช่
เป็นคำตอบสุดท้ายป่ะ
ขออีกทีนึงเหมือนพี่หนุ่มกรรชัยเลยอะ
เขาเป็นคนดังมากๆ
เสียงเหมือนไอ้นี่เลยพี่ตั๊กบริบูรณ์อะตั๊กบริบูรณ์กับพี่หนุ่มกรรชัยอะ
ตั้งใจฟังข้อสุดท้ายแล้วว่า
แล้วอาชีพเขาเป็นอะไรอาชีพเป็นยูทูบเบอร์หรือเป็นอะไรขอใบ้หน่อย
เขาเป็นคนดัง
พี่วี่เดอะสกาเหรออีกทีหนึ่งดิ น้ำเสียงไม่เสียงไม่ใช่อ่ะพี่บี้เดอะสกาครับผม
เป็นคำตอบสุดท้ายเปล่า
เป็นคำตอบสุดท้ายครับผมพี่บี้
มาฟังเฉลย
เหมือนพี่หนุ่มกรรชัยวะ
หลงโหนกระแส อุ๊ย อุ๊ยไหมล่ะ
ว่าแล้ว
อุ้ยไม่เลย
ว่าแล้ว
โดนโบหลอกล่อให้เป็นคนอื่น
หลงโหนกระแส อุ๊ย อุ๊ยไหมล่ะ
อุ้ยไหมล่ะอุ้ย อุ้ยอุ้ย
หลอกล่อนนท์น่ะ
อุ้ยทายผิดอุ้ย
นึกว่าจะใบให้มันถูกซะหน่อย
ย้อนกลับไปเมื่อกี้คนแรกที่นนท์ตอบคือพี่หนุ่มกรรชัย
พี่หนุ่มกรรชัยหนุ่มกรรชัยหนุ่ หนุ่มกรรชัย หักหลังกันหรอ
ก็ช่วยไม่ได้อะนนเลือกเองอะ
ไปออกไม่น่าโหนกระแส
<laughs> ไม่เป็นไรดีกว่า
จะได้ดังๆสักหน่อยยอดวิวได้ขึ้น
ถ้าให้ไปเลือกเครื่องจับเท็จกับโหนกระแสก็คงเขาเครื่องจับเท็จดีกว่า
น่ากลัว
<laughs> พี่หนุ่ม
ใจวิว
พี่หนุ่มโหดกว่าเครื่องจับเท็จอีกนะพี่หนุ่มอะ
อะไรก็ไม่โหดเท่านี่เลย Dell Inspiron ครับผมนะฮะโอ้เอาไป่นั่งทำงานนะครับโอ้หรูๆหราๆนะพกเบาหวิวสบายที่ชาร์จอันเล็กนิดเดียวนะครับทุกคนนะฮะ
ใช นี
โอ้โห่นี่ครับเหมาะสำหรับวัย เหมาะสำหรับผลกระแสเหมาะสำหรับวัยเรียนวัยทำงานกราฟิกยังได้ยังไหว Word คอม Office ทำได้ครับชิวๆนะเผื่อเล่นเกมได้ด้วยนะทุกคนนะ
ใช่ ใช่ที่สำคัญพกติดตัวได้แบบง่ายมากบางเฉียบเครื่องเล็ก
ชิวๆเลย เครื่องเล็กกระทัดรัดมากๆนะครับผมมา
ใช่ใส่กระเป๋าเป้ได้เลยนะเนี่ยจริง
ก็ขอขอบคุณ IT City นะครับแล้วก็ทาง Intel นะครับนี่เป็น Intel Core i7 เลยนะครับผมสเปคนี้ก็ใครสนใจนะครับกดลิงก์ใต้คลิปนี้เลยนะฮะคลิปนี้ใครชอบก็
ๆใช่ค่ะ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกด้วยนะคะว่าทุกคนเนี่ยทายถูกกันกี่คน
น่าจะหลายคนเยอะอยู่นะ
ใช่ สำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายไอเพียวไอเด็กดีกดไลค์ด้วยนะ
ไปเลยไปเลย
บ๊ายบาย